อ่ะเวลาเดินหน้านะครับผมอ่าควบคุมความเร็ว อย่าลืมนะครับ ย้ำว่ามอเตอร์รอบไม่เท่ากันนะครับ ที่ผมทำ <laughs> มอเตอร์ตัวนี้รอบมันจะสูงมอเตอร์รอบมันจะต่ำนะครับ ถอยหลังนะครับผม ตอนนี้เราอยู่หน้ารถนะ มันจะสวนทางกันนิดนึง อ่ามอเตอร์นั้นรอบสูงมาก <laughs> อ่าเลี้ยวซ้าย อ่านะครับ เห็นไหมครับ เลี้ยวขวา นี่เป็นระบบคลัตช์ด้วยนะ เป็นไง ใช้มือเดียวใช้ได้เลยนะครับ เป็นระบบลักษณะเป็นคลัตช์รถยนต์นะครับ เวลาเราเดินหน้านะครับก็อ่ะเอาคลัตช์ลงมาก็คือเหยียบคลัตช์ก่อน เหยียบคลัตช์ก่อน เหยียบคลัตช์ก่อน อ่า ใส่เกียร์ อ่า ใส่เกียร์ ใส่เกียร์ ไม่ถนัดอะใส่เกียร์ อ่า ปล่อยคลัตช์ในทางกลับกันพร้อมปล่อยคลัตช์พร้อมพร้อมดันคันเร่งนะ ตัวนี้เป็นระบบในตัวนะครับ อ่า ปล่อยคลัตช์บวกคันเร่ง อ่า เป็นไง เวลาจะจอดเราก็จอด อ่า ก็คือลักษณะเหยียบเหยียบคลัตช์พร้อมกับปล่อยคันเร่ง อ่า ตัวนี้คลัตช์กับคันเร่งก็คือพร้อมกันลักษณะแบบนี้นะครับ หรือว่าเหตุฉุกเฉินเหตุฉุกเฉินแบบนี้แต่ไม่น่าไม่แนะนำให้ทำบ่อยๆนะ เร่งอยู่ดีปุ๊บอยากเบรกครับอยากเบรกตัวนี้มีระบบเบรกด้วยนะ ปล่อยแม่งเลย <laughs> แต่ว่าแบบนี้ไม่แนะนำนะครับ เพราะว่าไฟมันจะย้อนกลับนะ ไฟย้อนกลับไปรีเลย์นะ มันไม่เข้ามัดไอตัว พี ดับเบิลยู เอ็ม หรอก มันจะเข้ามาเข้ารีเลย์เต็มๆเลยนะครับ ไฟมันย้อนกลับแบบเยอะมากบางทีเป็นร้อยสองร้อยแอมป์เลยนะ อย่าคิดว่ามอเตอร์แบบแค่ยี่สิบสามสิบแอมป์มันจะย้อนกลับไม่เกินยี่สิบสามสิบแอมป์นะ มันมีเกินกว่านั้นนะครับ บอกเลยว่าเกินบางทีเป็นสิบเท่าเลยนะ อย่าไปคิดว่ามันไม่เกินนะครับผม อ่ะได้อยู่นะครับ ไม่มืดเกินไปไม่สว่างเกินไปเพื่อให้เห็น detail นะครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมก็มาพบกับ NTW Production นะครับพบกับการรีวิวการต่อใช้งานนะครับผมสำหรับ เอส ยี่สิบสี่ ตัวนี้นะครับ เอส ยี่สิบสี่ อี เอส ซี หนึ่งร้อยแอมป์นะครับผมในการต่อ พี ดับเบิลยู เอ็ม ร่วมกับรีเลย์นะครับในการควบคุมมอเตอร์สองมอเตอร์ในการหมุนเดินหน้าถอยหลังและควบคุมความเร็วได้นะครับผมแต่ว่าตรงนี้ขออนุญาตแจ้งก่อนมอเตอร์ผมมันคนละ step กันนะครับปิดรีโมทแป๊บนึงจริงๆถ่ายไว้แล้วนะนะครับถ่ายใหม่นะครับ ภาพไม่ผ่านนะครับ ก็มอเตอร์นะครับผมผมใช้ตรงนี้นะครับเป็นมอเตอร์ข้างขวานะครับ ขวาหรือซ้ายวะ <laughs> ไม่รู้จำไม่ได้ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ เป็นคนละเบอร์คนละยี่ห้อนะครับ กับที่ใช้กับตัวนี้นะครับผม เอาเป็นว่าผมจะอธิบายง่ายก็คือกำลังจะบอกก่อนในคลิปนี้นะครับ ผมบอกว่ามอเตอร์ตัวนี้รอบมันจะสูงกว่ามอเตอร์ตัวนี้นะครับผมก็เอามาถ่ายให้ดูเป็นตัวอย่างก่อนนะผมลักษณะการต่อเหมือนกันหมดเลยนะครับผมมันต่อเหมือนกันนั่นแหละแค่ว่าสเปคมอเตอร์ตรงนี้มันคนละอันกันเฉยๆนะครับเนื่องจากว่าของผมมันไม่มีนะครับ ก็มาดูกันต่อใช้งานว่าต่อยังไงนะครับผมกรณีที่ท่านจะเอาไปต่อใช้งานเองนะครับผมอ่าไม่ได้สั่งกล่องสำเร็จเหมือนที่ผมทำเอาไว้แบบนี้เนาะนะครับผมมาดูกันต่อนะครับผมตัวนี้เป็น เอส ยี่สิบสี่ นะครับผม อี เอส ซี หนึ่งร้อยแอมป์ขออนุญาตปิดไฟก่อนแล้วกันปิดปิดไฟเข้ามาจากแบตเตอรี่ก่อนโอเคดีขึ้นนั่งก่อนแป๊บนึงขอไป <laughs> เราจะถ่ายแบบกันเองเลยนะครับ ก็ตัวนี้บอร์ด เอส สองสี่ นะครับผม อี เอส ซี หนึ่งร้อยแอมป์นะครับผม อันนี้ Relay NTW นะครับผม SWRC สามสิบ เอ สอง อาร์ อ่า ชื่อโมเดลเขานะ อันนี้ก็เหมือนกันนะผมมี สอง ชุดนะครับผม แล้วมาดูการต่อใช้งานนะครับผม การต่อใช้งานนะครับผมจริงๆมันจะมีสติกเกอร์นะครับ ถ้าเป็นกล่องสำเร็จนะ เห็นไหมอ่า มันจะมีสติกเกอร์อยู่นะครับ ว่าต่อแบบนี้นะ ตรงนี้มอเตอร์นี้นะ ตรงนี้ไฟเข้าไฟออกนะ ซึ่งมันจะมีสติกเกอร์อยู่หน้าฝากล่องนะผมกรณีสั่งแบบสำเร็จ ดึงมาก่อน สั่งแบบสำเร็จเนี่ยจะมีสติกเกอร์ไปด้วยนะครับ นี่นะครับผม ก็จะบอก detail ไปเลยว่าอ่า จี เอ็น ดี คืออะไร วี เอ เอ็น คืออะไรนะผม เอ็ม แอล เอ็ม อาร์ คืออะไรนะครับผมเดี๋ยวมาสแกน คิว อาร์ code แต่ว่าตรงนี้ผมยังไม่อัปเดตนะ ถ้าอัปเดตแล้วจะเป็นคลิปนี้เลยนะครับ คลิปล่าสุดเลยนะครับ ก็มาดูเลยแล้วกันนะครับ มอเตอร์นะครับผมในการต่อใช้งานเนี่ยมันจะมีอยู่สองจุดเนาะ โอเค มอเตอร์เนี่ยมันจะมีอยู่ตรงนี้นะผม อันนี้เป็น เอ็ม แอล เอ็ม แอล นะครับ ก็คือสายมอเตอร์ของข้าง L นะครับ ข้าง L มันคือข้างไหน ข้างซ้ายข้างขวา โอเค เอ็ม แอล นะครับผม มอเตอร์ข้างขวานั่นเองนะครับผม ตัวนี้เราก็ต่อสำหรับสายมอเตอร์ข้างขวา อ่ามอเตอร์ข้างขวาจะเป็นบวกลบลบบวกก็ได้ไม่เป็นไรนะผม เราค่อยไปปรับสลับทีหลังนะครับ ถ้าไม่ถูกว่า ส่วนนี้เป็นมอเตอร์ข้างซ้ายนะผมก็คือ เอ็ม อาร์ นะครับ เอ็ม อาร์ นะครับผมสองเส้นนะครับผมมอเตอร์ข้างซ้ายเนาะ แล้วก็ตรงนี้นะครับโซนการต่อใช้งานเนี่ย กรณีที่ท่านเอาไปประกอบเองนะครับผม ต่อยังไง โอเค เดี๋ยวขออนุญาตบอกตรงนี้ก่อน ตรงนี้นะครับผมเป็นไฟไฟไฟ <laughs> ตรงนี้เป็นไฟเข้านะครับผม ไฟเข้า สิบสอง หรือ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ แล้วแต่พัดลมที่เราใช้นะครับ พัดลมที่เราใส่เสริมอ่ะ พัดลมเสริมอย่างอย่างตัวเนี้ยนะผมเห็นไหมอยู่ที่กล่องอ่ะนะครับผมเราใส่เสริมเนี่ย ใส่ สิบสอง ก็ สิบสอง เข้า ยี่สิบสี่ ก็ ยี่สิบสี่ เข้า ตัวเลือกพัดลมตรงเนี้ยมันต้อง connect กับแบตเตอรี่ที่เราใช้นะครับผม อย่างตัวนี้ระบบ สิบสอง นะครับ เราก็ใช้กับพัดลม สิบสอง นะครับ อ่า แล้วทีนี้สมมติว่าผมอยากไปประกอบเองต่อยังไงนะผมมาดูนะครับ ตรงนี้นะครับ ไฟเข้าเนี่ย ฝั่ง Input เนี่ยมันจะมีแค่สายไฟสองเส้นนะครับผม สายสองเส้นนี้อยู่ตรงไหนนะผมมันไปโผล่ที่ step down นะครับผม step down เนี่ยต้องการไฟเลี้ยงนะครับผมอ่าให้กับระบบรีเลย์ก็คือมันแปลงไฟเลี้ยงให้กับระบบรีเลย์กับระบบ receive นะครับผมมันจะได้มันจะไม่ได้ใช้ไฟกับตัวบอร์ด เอส สองสี่ ผมแปะไว้ปะเนี่ย โอเคไหมนะ โอเค อ่ะคือไฟเลี้ยงเนี่ยเราต้องปล่อยให้กับระบบ step down นะครับ ระบบ step down เนี่ยจะส่งให้กับระบบรีเลย์นะครับ ระบบ receive นะครับ เนื่องจากว่ามันไม่สามารถใช้ไฟเลี้ยงกับตัว เอส สองสี่ ได้ เพราะว่าไฟเลี้ยง เอส สองสี่ มันมีแค่แอมป์เดียว รีเลย์มันกินไฟเกินหนึ่งแอมป์อยู่แล้วนะครับผม มันจะมีผลกระทบ มีผลข้างเคียงเวลาวิ่งเนี่ยไฟอาจจะกระตุก อ่าเพราะไฟไม่พอนะครับ ก็เลยต้องใช้ step down เพิ่มเข้ามาในการทำงานนะครับ เสถียรมากนะครับผม เอาไปเหอะแบตตก เจ็ดแปด โวลต์มันก็ไม่ดับหรอก อ่ะ แล้วก็หลังจากตรงนี้นะครับผมก็คือโซนเอ่อ output ของ พี ดับเบิลยู เอ็ม นะครับผม ก็คือมอเตอร์ขั้วบวกเนี่ย เราโยงมาเลยนะผมไปเข้าขา เอ็น โอ ของรีเลย์ทุกขานะครับผม อ่ารีเลย์ขา O เอ็น โอ เนี่ย เฮ้ย เอ็น ซี ดิ เออ เอ็น ซี ขออภัยนะผมรีเลย์ขา เอ็น ซี เนี่ยมันอยู่ที่ขาที่หนึ่งและก็ขาที่สี่ของชุดรีเลย์นะครับผมก็คือตัวนี้มีสองชุดก็คือขาที่หนึ่งขาที่สี่ขาที่หนึ่งขาที่สี่หรือถ้าจะนับยาวมาเลยนะขาที่หนึ่งขาที่สี่ห้าหกเจ็ดอ่าขาที่เจ็ดแปดเก้าสิบอ่าแล้วก็ขาที่สิบ <laughs> อ่านะผมขั้วบวกอ่ามอเตอร์บวกนะผมเข้าที่ หนึ่งสี่เจ็ดสิบนะครับผมถ้าสมมติว่านับยาวนะอ่าถ้านับแบบชุดมอเตอร์รีเลย์เดี่ยวก็คือหนึ่งสี่หนึ่งสี่นะครับอ่าชี้ก็ชี้เกินด้วย <laughs> ส่วนมอเตอร์ลบนะครับผมอันนี้สายอยู่ด้านล่างนะผมจะพับลงมานะครับผมมันจะอยู่ที่ขา เอ็น โอ ของรีเลย์ทั้งหมดนะครับผมขารีเลย์ของ เอ็น โอ เนี่ยก็จะมีขาสองและขาห้านะครับผมอ่ะถ้าจะนับยาวเหมือนเดิมนะครับสอง ห้า หกเจ็ดแปดอ่ะแปดขาแปดนะครับสองห้าแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบเอ็ดนะครับผมสองห้าแปดสิบเอ็ดนั่นเองนะครับส่วนตรงนี้จะเป็นขาว่างทีนี้มันสายสองเส้นเนี่ยมันจะว่างก็คือเป็นสายมอเตอร์นั่นเองนะครับ แค่นี้สำหรับการต่อโซน power ตรงนี้นะครับผมโซนไฟที่แบบกำลังสูงนะครับสายตรงนี้ผมแนะนำเป็นสาย สองจุดห้า square mil หรือว่าสายที่ใหญ่กว่านะครับผมอย่างผมผมใช้สายแข็งนี่แหละมันจัดระเบียบดีสวยดีนะครับ อ่าแล้วก็พัดลมตัวเนี้ยของ เอส ยี่สิบสี่ โมเดลสองเนี่ยเวอร์ชันสองเนี่ยจะมีพัดลมไปแล้วนะครับผมจะมีพัดลมไปด้วยนะครับผมพัดลมเนี่ยก็ไม่ต้องต่อไฟเพิ่มไปนะเพราะว่าตรงนี้มีปลั๊กใส่พัดลมให้ด้วยนะครับตรงนี้คือเป็นชุดไปอยู่แล้วไม่ต้องห่วงนะครับผมใครที่สั่งไปไม่ต้องใส่ jumper ตรงนี้นะอ่ากรณีต่อแบบนี้ที่มี step down เพิ่มเนี่ยไม่ต้องใส่ต้องถอดออกนะครับ แบบนี้ส่วนไฟตรงนี้นะผมสายนี้ต่อ ซี เอส สาม ของ Receive นะครับสายมอเตอร์ของรีเลย์อ่าของรีเลย์ไม่ใช่ของมอเตอร์ของรีเลย์เอ่อ เอ็ม อาร์ นะครับผมอยู่ที่ ซี เอส หนึ่งนะครับผม เอ็ม แอล นะครับผมอยู่ที่ ซี เอส สอง นะครับผมส่วนตัวไฟเลี้ยงเนี่ยก็ไปเข้าไหนก็ได้อย่างผมเนี่ยผมจะไปเข้าช่อง บี ไอ เอ็น หรือว่าช่องสุดท้ายนะครับผมช่อง buy แหละนะครับ มีแค่นี้สำหรับการต่อใช้งานสายนะครับส่วนตัวรีโมทเนี่ยเราต้องมีการตั้งค่าเพิ่มด้วยนะครับ เดี๋ยวผมตั้งให้ดูเลยก็ได้ไม่เป็นไร อาจจะช้านิดนึงแต่ก็เอาให้เห็นชัดเจนทั้งหมดนะครับ อาจจะล่าช้านิดนึงนะครับผมแต่ผมจะทำให้เข้าใจที่สุดนะครับผมก่อนอื่นเปิดรีโมทก่อนผมขออนุญาตเซตมือเดียวไปเลยแล้วกันอ่า ปรับ ไอ เอส โอ ลงอีกนิดนึงนะครับ โอเคนะครับก็วิธีการเซตนะครับผมกดโอเคค้างไว้เราจะมาเข้าที่แรกก่อนกดโอเคครั้งหนึ่งเลื่อนลงมาให้ล่างๆสุดเลยนะครับกรณีที่เป็น ไอ หก เอ็กซ์ นะครับ ไอ หก ธรรมดาไม่ต้องทำฟังก์ชันนี้ก็ได้นะครับแต่ทำตามเลยดีกว่าอันไหนไม่มีก็กดข้ามไปนะครับโอเคกด โอเคหนึ่งครั้งนะครับผมตรงเนี้ย รีโมทบางตัวเนี่ยมันจะเป็น off หมดเลยนะครับสวิตช์ A สวิตช์ B สวิตช์ C สวิตช์ D เนี่ยให้ on ให้หมดนะครับผมโดยปกติมันจะเป็น off แบบนี้นะครับปกติเป็นทุกอันนะแต่นี่มันจะทำเป็นตัวตัวอย่างเป็นอันเดียวนะครับก็กดปุ่ม down หรือกดปุ่ม up ก็ได้นะครับอ่ะกดแล้วก็กดโอเคไปเรื่อยเห็นไหมมันจะ select อันต่อไป select อันต่อไปกดเรื่อยเรื่อยจะ select อันต่อไปนะครับให้ on ให้หมดแล้วก็กด cancel ค้าง เพื่อบันทึก โอเคเสร็จแล้วนะครับให้ขึ้นมา ตรงที่ตรงนี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะพิมพ์เป็นชื่อให้ด้วยนะ เพราะผมก็ไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษอะไรขนาดนั้นนะครับ Trainer Mode Trainer Mode ไหม Trainer ไอ เอ ก็ Trainer แหละ อ่ะ Trainer Mode ผิดถูกยังไงขออภัยด้วยนะครับ กดโอเคเข้าไปนะครับ ตัวนี้รีโมทมันเซตไปแล้วนะ ผมให้เซตตามนี้เลยนะครับ ก็ปกติมันจะ off อยู่ใช่ไหม ให้ on ก็คือกด ปุ่ม up หรือปุ่ม down หนึ่งครั้งนะครับผม แล้วก็กดโอเคหนึ่งครั้งให้เลื่อนมาตรงนี้นะครับผม ให้มาที่สวิตช์ D นะครับผม ให้เป็น เอส ดับเบิลยู ดี แบบนี้ เสร็จแล้วกด cancel ค้าง โอเค หน้านี้คือเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราจะมาที่ตรงนี้ต่อนะครับ กดปุ่ม up หรือ down หนึ่งครั้ง กดโอเคหนึ่งครั้ง เลื่อนลงมา ล่างสุดเลย มาให้สุดนะครับผม อ่ะ ชื่อนี้คุ้นๆไหมคล้ายๆ เขียนคล้ายๆกันนะครับ แต่ว่านี้มันเป็น Toggle บอใช่ไหม Toggle Hop โอเค Toggle Hop มันจะจะยังตั้งไม่ได้นะครับผม ปกติจะยังตั้งไม่ได้ เพราะว่าเราต้องมาเซตตัวนี้ก่อนนะครับผม ตรง Asset นะครับผม Axial Asset อะไรสักอย่าง <laughs> อ่ะนะครับผม กดโอเคเข้าไปนะครับ ตรงนี้นะผมให้เลื่อนลงมาข้างล่างสุดนะผมเห็นไหมตัว Throw นะครับ ให้กดโอเคมาเรื่อยสามครั้งแบบนี้นะผม แล้วก็กดเลือกนะผมปกติมันจะเป็นอ่ะตัวเป็น normal แบบนี้ ให้กดโอเคลงมาครั้งหนึ่งนะครับผม แล้วก็กด cancel ค้างเพื่อเซฟนั่นเองนะครับ เสร็จแล้วลงมาอ่ะตัว Throw เหมือนเดิมนะครับ กดโอเคหนึ่งครั้ง ปกติมันจะ off นะครับ แบบนี้ให้ on นะครับ แล้วก็ตรง ศูนย์เปอร์เซ็นต์ปกติมันจะเป็น ห้าสิบ นะผมให้กด down ลงมา จนมันเหลือศูนย์นะครับ แล้วก็กด cancel ค้างเพื่อเซฟ ต่อมานะครับผมให้มาที่ Eleven นะครับ Eleven หรือว่าการเซตปีกบินนะครับรีโมทรุ่นอื่นเนี่ยก็เป็นลักษณะคล้ายๆกันลองตั้งดูนะครับ ก็ ปกติจะเป็น off ให้ on นะครับผม ซี เอส หนึ่ง ซี เอส สอง ปกติจะเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็กดโอเคหนึ่งครั้งแล้วก็ดันขึ้นเนี่ยกดปุ่ม up ไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะครบหนึ่งร้อยอันข้างล่างก็กดไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบหนึ่งร้อยเสร็จแล้วกด cancel ค้างเพื่อเซฟ เสร็จเรียบร้อยสำหรับการตั้งค่านะครับ เรามาตรวจเช็คว่ารีโมทเนี่ยตั้งเหมือนผมแล้วหรือยังกดมาที่ display ตรงนี้นะครับอ่ะออกมาหน้าหลักเลยให้เข้าใจก่อน กดเข้ามาแล้วก็เข้าที่ประแจนะครับผม กดเข้าไปนะครับผม display อยู่ที่สามอันที่สามแบบนี้นะครับผม ไอ หก ไอ หก เอ็กซ์ เหมือนกันนะครับยี่ห้ออย่างอื่นค่ายอื่นๆก็ถ้าคนที่ใช้อันอื่นแล้วก็น่าจะเข้าใจระบบว่าแหละนะผมให้ท่านตั้งปีกบินนั่นแหละนะครับง่ายๆเลยแล้วก็ทำ safety ต่างๆแล้วแต่ความชอบกดโอเคเข้าไปเพื่อเช็ค เสร็จแล้วเนี่ยผมจะทำการดันสวิตช์ D เนี่ยลงมาแบบนี้ ผมจะลองโยก stick นี้ดู จะเห็นว่าไม่มีอะไรขยื่นเลยถูกไหมครับฝั่งนี้ก็เหมือนกัน แบบนี้คือตั้งถูกต้อง ถ้าดันขึ้นนะครับแล้วเราโยงโลก stick ขึ้นไปแบบนี้ ซี เอส หนึ่งกับ ซี เอส สองไปพร้อมกันแบบนี้คือถูกต้องนะครับขึ้นลง ส่วนซ้ายขวาไขว้กันแบบนี้คือถูกต้องนะครับ ซี เอช สาม เราเร่งได้ปกติแบบนี้คือถูกต้อง เรียบร้อยสำหรับการตั้งค่า นะครับเวลาเราใช้งานเสร็จทุกครั้งให้สับสวิตช์ลงนะครับผมรถจะไม่วิ่งจะไม่เคลื่อนที่นั่นเองนะครับเห็นไหมงานนี้เดียว อ่ะเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะเปิดใช้งานให้ดูว่าพอทำเสร็จแล้วยังไงนะครับมอเตอร์ต่อตามที่บอกข้างต้นนะครับผมจะปล่อยไฟเข้ามาโดยผมจะใช้ไฟประมาณ สิบ สี่สิบห้า โวลต์นะครับจากแบต เอ็น เอ็ม ลิเธียมเออไม่ใช่ลิเธียมฟอสเฟตนะครับสี่เซลล์ โอเคเปิดมาปุ๊บไฟ จะติดหลักๆอยู่สอง สองจุดหลักๆเลยแต่สองจุดนะครับสำหรับของผมนะ เป็นไฟของ เอ่อ พี ดับเบิลยู เอ็ม ตัวหนึ่งนะครับ ไฟของ Step Down ตัวหนึ่งอ่าแล้วมีเพิ่มก็เป็นของรีเลย์ตอนนี้รีโมทยังไม่เปิด รีโมทยังไม่เปิด ระบบยังไม่ทำงาน นี่คือข้อดีของระบบรีเลย์ อ่าเป็น safety ในตัวด้วย ผมเปิดรีโมทเข้าไป เหมือนจะมีสวิตช์นี้ยังไม่ลง โอเค ทุกอย่างเวลา safety รีโมทร้องเนี่ย ปกตินะ ปกติมันจะร้อง บางทีมันจะร้อง เอาสวิตช์ขึ้นให้ ให้ขึ้นให้หมดนะ ดันขึ้นไปให้หมด อันนี้เอาลงให้สุด แบบนี้ มันจะเปิดได้นะครับ และแล้วก็มาดูต่อนะครับ เวลาเราโยก stick ดึงไปข้างหน้านะครับผม รีเลย์จะติดสองอัน ไฟสองอันแบบนี้ อ่ะ เอาลง ไฟติดสองอันแบบนี้ ซ้ายขวาไฟติดสองอันเหมือนกันนะครับ แล้วมาดูที่ระบบ โอ้ยเห็นเท้าขอไปด้วยนะครับ ขอย้ำก่อนนะครับว่ามอเตอร์รอบไม่เท่ากัน ตัวนี้รอบช้ากว่า ตัวนี้รอบสูงกว่านะครับ เวลาเราใช้งานเดินหน้า แล้วค่อยๆเร่ง แบบนี้เห็นไหมครับ มอเตอร์รอบไม่เท่ากันนะ ขออภัยด้วยนะครับ อ่ะ หยุดแบบนี้ ไม่ใช่ว่าเดินหน้าแล้วก็แบบอย่างเงี้ย แล้วก็หยุดอย่างเงี้ย ผมไม่แนะนำเห็นไหม มอเตอร์มันกระแทกนะครับ มอเตอร์มันกระแทกแล้วไฟมันมัน regen เข้าไปเนี่ย ไฟมันโหลดกลับคืนบางทีมันเป็นร้อยแอมป์เลยนะ เดี๋ยวรีเลย์อาจจะเสียนะครับ ผมบอกเลยว่าระบบ พี ดับเบิลยู เอ็ม ยืดอายุการใช้งานของรีเลย์ได้เยอะมากนะครับ ผมบอกเลยว่าเยอะจริงๆ เดินหน้าค่อยๆเร่ง แบบนี้นะครับ จะเร่งกระแทกไปเลยก็ได้ ขออย่างเดียวก็คือรีเลย์เนี่ย ยังไม่เปิดแล้วแบบไปเร่ง พี ดับเบิลยู เอ็ม แล้วค่อยๆกระแทกไปอย่างเงี้ย เห็นไหม มันจะกระแทกแบบนี้นะครับผม มันเอาง่ายๆตัวนี้เหมือนคลัตช์ คิดไปเลยว่ามันเหมือนคลัตช์นะครับ แล้วซ้ายแล้วขวาทำเหมือนกันนะครับ หรือบางคนดัน พี ดับเบิลยู เอ็ม ไว้ค้างไว้แบบนี้ แล้วก็แบบดันไปอย่างเงี้ย มันก็ได้ แต่ผมไม่แนะนำอ่ะเห็นไหมครับ รีเลย์มันมอเตอร์กระแทกนะครับผม เดี๋ยวรีเลย์เสียนะครับผม มอเตอร์เสียโหลดมันกลับคืนบางทีมัน peak มันเยอะกว่าปกติเยอะมากนะครับผม ความเร็วเนี่ยควบคุมได้นะครับผม อ่ะผมจะเปิดมอเตอร์ตัวเดียวแบบนี้ เวลาเปิดมอเตอร์ตัวเดียว ดันเข้ามาแบบนี้ ดันไปมุมไหนก็ได้แล้วมุมนึงอ่ะ มันได้หมด อ่ะผมมุมนี้แล้วกัน ถนัดไม่ถนัดด้วย อ่ะอย่างนี้ได้ ผมจะค่อยเร่งดู มอเตอร์ไหน มอเตอร์นี้ เห็นไหมครับ ควบคุมความเร็วได้นะครับผม ละเอียดนะครับ อันนี้คือรอบสูงสุดของมอเตอร์ตัวนี้นะครับ มันได้แค่นี้นะครับ ไม่รู้กี่รอบเหมือนกัน ไม่ได้ดูติ๊กเกอร์ ฮะ แบบนี้เวลาเราสวิตช์นี้ลงนะครับ เราจะควบคุมรีเลย์ไม่ได้ เราจะคันเร่งไม่ได้ นี่คือ safety นะครับผม ทุกครั้งเวลาเราวางรีโมทหรือไม่ได้ใช้งานเนี่ย แนะนำเอาลงนะครับผม สุดยอดเลยนะครับสำหรับชุดนี้นะครับ บอร์ด เอส ยี่สิบสี่ นะครับ ต่อร่วมกับรีเลย์ให้ควบคุมความเร็วมอเตอร์สองตัวอ่าฮะนะครับ ส่วนความร้อนบางคนก็กังวลนะครับ ผมบอกเลยว่าตัวนี้มันไม่ค่อยร้อนนะครับผม ขนาดใช้มอเตอร์ สองร้อยห้าสิบ วัตต์ ยี่สิบสี่ โวลต์เนี่ย สองตัวข้อแบบนี้เราลด ยี่สิบถึงสามสิบ โลนะครับผม ลูกค้าผมไปทำอย่างเงี้ยนะครับผมเขาบอกว่าเคยวัดอุณหภูมิสูงสุดเคยเจอคือ หนึ่งร้อยหก องศานะครับ โดยเขาใช้พัดลมแค่ สอง นิ้ว แล้วไม่ใช่พัดลมตรงนี้ด้วยนะ พัดลมกล่องนะครับ พัดลมเอาไว้ที่กล่องแบบลักษณะประมาณนั้นนะ อ่ะเอาไว้ที่กล่องไม่ได้เอามาติด heatsink อย่างนี้เลยนะครับ แล้วตัวนี้รุ่นสองเนี่ยมันติด heatsink ไปเลยนะอุณหภูมิมันจะต่ำกว่าอยู่แล้วนะครับผม หรือถ้าใครอยากไปพลิกหนักๆกระแสหนักๆเนี่ยก็แนะนำโม MOSFET ใหม่นะครับผม ตัวนี้เป็น Open Source อยู่แล้วนะครับ เอาไปโม MOSFET ใหม่อะไรอย่างนี้เพิ่ม MOSFET อะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ อ่า เพิ่ม heatsink เพิ่มอะไรระบายความร้อนต่างก็แล้วแต่สะดวกนะครับ เรียบร้อยนะ โอเคนะผมรีโมทปิดไปแล้วกันเอ้ย เออ ปิดไปแล้วแล้วกัน มี <laughs> แค่นี้แหละนะผม ก็หรือว่าใครไม่สะดวกในงานเอาไปประกอบเองก็สั่งได้นะครับผม ยินดีให้บริการนะครับผมต่อใช้งานแบบนี้เลยนะครับ ตั้งค่ารีโมทก็ตั้งแบบนี้นะครับผมอ่ะเวลาเดินหน้านะครับผมอ่าควบคุมความเร็ว อย่าลืมนะครับ ย้ำว่ามอเตอร์รอบไม่เท่ากันนะครับ ที่ผมทำ <laughs> มอเตอร์ตัวนี้รอบมันจะสูงมอเตอร์รอบมันจะต่ำนะครับ ถอยหลังนะครับผม ตอนนี้เราอยู่หน้ารถนะ มันจะสวนทางกันนิดนึง อ่ามอเตอร์นั้นรอบสูงมาก <laughs> อ่าเลี้ยวซ้าย อ่านะครับ เห็นไหมครับ เลี้ยวขวา นี่เป็นระบบคลัตช์ด้วยนะ เป็นไง ใช้มือเดียวใช้ได้เลยนะครับ เป็นระบบลักษณะเป็นคลัตช์รถยนต์นะครับ เวลาเราเดินหน้านะครับก็อ่ะเอาคลัตช์ลงมาก็คือเหยียบคลัตช์ก่อน เหยียบคลัตช์ก่อน เหยียบคลัตช์ก่อน อ่า ใส่เกียร์ อ่า ใส่เกียร์ ใส่เกียร์ ไม่ถนัดอ่ะ ใส่เกียร์ อ่า ปล่อยคลัตช์ในทางกลับกันพร้อมปล่อยคลัตช์พร้อมพร้อมดันคันเร่งนะ ตัวนี้เป็นระบบในตัวนะครับ อ่า ปล่อยคลัตช์บวกคันเร่ง อ่า เป็นไง เวลาจะจอดเราก็จอด อ่า ก็คือลักษณะเหยียบเหยียบคลัตช์พร้อมกับปล่อยคันเร่ง อ่า ตัวนี้คลัตช์กับคันเร่งก็คือพร้อมกันลักษณะแบบนี้นะครับ หรือว่าเหตุฉุกเฉินเหตุฉุกเฉินแบบนี้แต่ไม่น่าไม่แนะนำให้ทำบ่อยๆนะ เร่งอยู่ดีปุ๊บอยากเบรกครับอยากเบรกตัวนี้มีระบบเบรกด้วยนะ ปล่อยแม่งเลย <laughs> แต่ว่าแบบนี้ไม่แนะนำนะครับ เพราะว่าไฟมันจะย้อนกลับนะ ไฟย้อนกลับไปรีเลย์นะ มันไม่เข้ามัดไอตัว พี ดับเบิลยู เอ็ม หรอก มันจะเข้ามาเข้ารีเลย์เต็มๆเลยนะครับ ไฟมันย้อนกลับแบบเยอะมากบางทีเป็นร้อยสองร้อยแอมป์เลยนะ อย่าคิดว่ามอเตอร์แบบแค่ยี่สิบสามสิบแอมป์มันจะย้อนกลับไม่เกินยี่สิบสามสิบแอมป์นะ มันมีเกินกว่านั้นนะครับ บอกเลยว่าเกินบางทีเป็นสิบเท่าเลยนะ อย่าไปคิดว่ามันไม่เกินนะครับผม โอเคนะผมก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ แล้วก็ขอบคุณที่สั่งซื้อกันด้วยนะครับ ก็สุดยอด ตัวนี้สุดยอดเลยจริงๆ สุดยอดจริงนะครับ ก็ฝากกันด้วยนะผม เอส สอง สี่ อี เอส ซี หนึ่งร้อยแอมป์นะเวอร์ชันสองเข้าแล้วนะเวอร์ชันแรกยังไม่ถ่ายรีวิวดีๆเลยเวอร์ชันแรกหมดไปแล้วนะครับ ขายดีมากอ่ะก็โอเคนะผมขอบคุณที่รับชมแล้วกัน ก็ฝากกันซื้อกันด้วยนะผมคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกัน สวัสดีทุกคนครับ